สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SyMax Channel พบกับผม SyMax และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ NoobGodWar ไป
สวัสดีครับไป
เรามาต่อจาก part ที่แล้วกันเลยนะครับ หลังจากที่คาไว้ตรงนี้นะครับ ไปเราขึ้น Dragon Stream มาแล้วนะครับ จะถึงนี่ ไป เราโดด Dragon Stream มาแล้วนะครับ เราจะไปรับ quest ตรงนู้นกัน เราก็มาถึงตรงที่รับ quest นะครับ ไอตัว quest หลักนะครับ สีเหลืองหลายท่านไม่ต้องตกใจนะครับ เพราะว่าเขาให้มาตรงนี้นะครับ บางทีจะเห็นลูกศร quest เหลืองอยู่ที่ map ตรง Dragon Stream นะครับ ไม่ต้องวกกลับไปนะครับ ให้วิ่งมาตรงข้างหน้าเลยนะครับ เราก็รับ quest นะฮะ หลังจากที่เราเดิน quest เรียบร้อยนะครับ เราก็เดี๋ยวเราจะไปเก็บหินก่อนเก็บหินก่อนเก็บหินตรงนี้ มันจะมีก้อนหินนะครับ เราก็มาเก็บนะครับ แล้วเราก็เดินไปส่งนะครับ ระหว่างที่เดินไปส่งนะครับ ผมจะสอน วิธีคีย์ลัดดีกว่า เรียกว่าคีย์ลัดดีกว่านะ จากที่ทักทายกันไปนะครับ ก็จะเห็นว่า interface ผมหายไปนะครับ ก็ เวลาให้ interface หายไปนะครับ ง่ายๆ กด Ctrl X นะครับ เห็นไหม มันก็จะหายไปนะครับ มันก็จะแลโล่งๆตาหน่อยนะครับ โอเค ไป แล้วถ้าอยากให้มันวิ่งอัตโนมัตินะครับ ก็ กด Num Lock นะครับ ก็จะวิ่งอัตโนมัติไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องกด W ค้างนะฮะ เรียบร้อยแล้ว นี่จาก quest นี้เขาให้ทำอะไรมั่ง เขาให้ตี ไอตัวกระหล่ำหมานะครับ <laughs> ตัวกระหล่ำหมากี่ตัว 12 ตัวนะครับ แล้วก็จะมีตัวพวกนี้ตัวที่เป็นมนุษย์นะครับ เป็น มอนมนุษย์อีก 5 ตัวนะครับ มีตัวหมัดนะครับ 5 ตัว ตัวปืนอีก 5 ตัว แล้วก็รู้สึกจะเป็น ไอตัวไม้กางเขนน่ะ เดี๋ยว ไม้กางเขนสังเกตดูดีนะครับ
เออ
มันจะมีกางเขนจริงกับกางเขนปลอมนะครับ นี่นะครับ เราจะเปรียบเทียบให้เห็นนะครับ นี่กางเขนจริงกับกางเขนปลอมเห็นไหมไอตัวปลอมนี่มันจะตัวเตี้ยๆนะครับ ส่วนไอตัวจริงมันจะสูงสูง ที่เป็นฉากมันจะสูงๆหน่อยนะครับ ก็เปรียบเทียบกันเองนะครับ สังเกตดูนะฮะ ตัวปืนตัวสุดท้ายครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ จัดการ quest ไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดินในขณะเดียวกันเราก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ จนมาส่ง quest ทางฝั่งนี้ได้ เดี๋ยวผมขอเดิน quest แล้ว skip ไปเลยนะครับ หลังจากที่เรา รับ quest มานะครับ เขาก็จะให้มา จัดการกับ ฉากนะครับ กางเขนอันใหญ่เนี่ย รู้สึกจะเป็นแปะยันเนาะใช่ไหม
อีกคนหนึ่งเดี๋ยวมันลุกขึ้นมา
<laughs> แปะยันเสร็จแล้วนะครับ เขาก็ จะให้เรา ลงเข้าไปในดันนะครับ รู้สึกดันนี้เราจะไม่เจอกันนะครับรู้สึกว่าจะให้ช่วยตัวประกันออกมานะครับ เราก็ต้องมาปล่อยนะครับ ปล่อย คนที่อยู่ในกรงนะฮะ เรียบร้อย ไป อันนี้ได้เวลาบู๊แล้ว ที่จริง ไม่ได้อยากจะบู๊นะครับ แต่ว่า NPC พวกนี้มันจะตีไปตามทางเรื่อยๆนะครับ เราก็ต้องบู๊ตามมันช่วยตามมันนะครับ เดี๋ยว ผมจะมีทริคบอก อีกนะครับ รู้สึกว่ามันต้องลงดันเดลี่นะ นี่เก็บปืน
ด้านนี้มันจะมีแบบเจดี้ด้วยครับซึ่งข้างในจะไม่เหมือนกัน
เราก็ยังมีทริคทิปมาฝากท่านผู้ชมเหมือนเคยนะครับ กับเกม Blade and Soul นะฮะ ก็ หลายๆคนติดตามชมก็ รู้สึกดีใจนะครับ มีแฟนเพจเข้ามา ให้กำลังใจเรื่อยๆนะครับ แต่ก็ติดตามชมนิดนึงนะครับ เพราะว่าก็ว่างๆเมื่อไหร่ก็ทำนะครับ ปิงลดปิงน้อยเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะทำให้ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เราก็จะมาเจอกับสุดปลายทางของดันก็จะมาเจอ กลุ่มคนเหล่านี้ มันก็ถามว่า นั่นใคร เราก็ ไม่ตอบนะครับ เพราะว่า เรามาฆ่ามัน <laughs> เราจะคุยเสียเวลาคุยทำไม เรามาอย่างพระเอกนะครับ ใช้วิธีหมารอบกัดนะฮะ <laughs> เหตุผลที่พาสองตัวนี้มานะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเราตี เก็บของนะครับ เก็บของ quest ปึ๊บ
ถ้าเรามาคนเดียวมันจะสบายเกินไปเอามันมาถ่วง
<laughs>
ให้เราช้าลง
ใช่ ช้าลงนะครับ แต่ว่า ถ้าเป็นดัน daily นี่คิดว่าคงไม่ได้ถ่วงพวกผมแน่ๆ <laughs> โอเค เสร็จแล้วเราก็ส่ง quest นะครับ เดี๋ยวเราจะไปลงกันต่อนะฮะ มันจะมี daily โผล่ออกมานะครับ ตรงนี้พอส่งเสร็จ daily ก็ดันเดิมแหละครับ ลงกระโดดลงไปข้างล่างก็เจอ นะฮะ แต่คราวนี้แหละผมจะใช้วิธีการ ที่เราถนัดกันนะครับ มักง่าย
斩首任务已开始。
คราวนี้ดัน daily เนี่ยจะเจอกันแล้วครับนี่นะครับ มันจะมีไอ้สองตัวนี้ครับ ผู้เล่นเดี่ยวที่ลงคนเดียวนะครับ อยากเอาสองคนนี้มาช่วยก็ได้นะครับ แต่พวกผมไม่ใช้ครับ เพราะว่ามันจะช้านะฮะ
ผมไม่เรียกว่าช่วย
<laughs> เรียกว่าถ่วงดีกว่าเนาะ อ้าวไป
ถ้าโดนตีก็เดินต่อเลยนะ
แล้ว เอาหัวดุนไป ไปไปไปโดดโดดโดด ไหนๆก็ไหนๆละ เพื่อนผมตายก็เดินเดินเข้าไปใกล้นะครับชุบ เวลาของเพื่อนที่ชุบเนี่ยเราชุบเพื่อนสินะมันก็จะน้อยลงเหลือครึ่งนึงครับยิ่งคนมาชุบเยอะๆด้วยแล้วมันก็จะเร็วมากนะครับ
所有竞拍已结束。
เป็นการช่วยเพื่อนนะครับ ก็ดีถามว่าดีไหมดี
เมื่อกี้แกล้งตายให้ดูเป็นตัวอย่าง
<laughs> เอาเลย มา จัดการเลยนะครับ นี่นะครับใช้เวลาลงแป๊บเดียวนะครับสำหรับดันนี้ถ้าหัดมักง่ายนะครับใช้วิธีรวดเร็วดั่งใจนะครับ นี่ตัวบอสโผล่มาแล้วสิ่งที่ควรระวังเกี่ยวกับบอสตัวนี้มีอะไรบ้างก็มีแค่ไอ้วงแดงๆนะครับก็ไม่ได้ยากอะไรนะฮะ แล้วก็จัดการใกล้เรียบร้อยนะครับฆ่าเกือบตายแล้วเรียบร้อย นะฮะ เก็บของดิไม่ได้อะไรโอ้ ไม่ค่อยได้นะครับอย่าล
เวสเสร็จ
ืม quest เสร็จแล้วอย่าลืมนี่ตรงนี้นะครับ ก่อนออกจากดันรับของด้วยนะครับ แล้วก็ดัน quest daily สิ คราวนี้ก็เป็นอันเสร็จของโซนนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเดินไปส่ง quest กัน โซนนู้นนะครับ ก็ ขอ skip เลย เราก็ได้มาถึงสถานที่ที่คล้ายๆกับวัดนะครับเป็นอารามแห่งหนึ่งนะครับเดี๋ยวผม ขอ เดิน quest แป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปตี มอนกันนะครับ โอเคนะครับหลังจากที่เรารับ quest มาทั้งวัดแล้วนะครับเราก็จะมาสอนวิธีการส่งเมลนะครับ ก็เข้ามาที่NPC คลังนะครับแล้วเราก็กดคุยนะครับ
如果你能信得过神灵宫上的信用，
แล้วมาที่เมลด้านล่างนะครับ
就交给我们吧。
ด้านซ้ายล่างของจอนะครับแล้วกดไปเข้าไปปุ๊บ
保管物品跟别人交换物品，
เราก็มาที่หน้าเมลนะครับด้านนี้จะเป็น
把物品拿去拍卖行交易，
หน้าสำหรับการส่งเมลนะฮะ
跟物流有关的事情
แล้วก็ผมก็พิมพ์ไปนะฮะ
都找我。
Panda อ่ะฮะ วันนี้ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ Panda อ่ะฮะเพื่อนผมนะครับ แล้วเราก็ title กดจุดๆไปอะไรก็ได้นะครับจุดๆนะครับใส่ให้ครบนะครับทั้ง title ทั้ง content นะครับ เราก็ลาก ของที่เราจะส่งมานะครับซึ่งเป็นเพชรที่ ตัวใหญ่ของผมเองนะครับอุปการะคุณมานะส่งมาให้นะครับ เราก็กด send ไปนะครับ
快递已经送出去了，
เรียบร้อย
物品会安都交给我吧。
ได้ไหม
มันจะถึงทันทีถ้าถูกคน
นะครับอันนี้เพื่อนผมส่งกลับมาให้แล้วนะครับนี่เห็นไหม เขาได้มาแล้วครับผมก็เขาก็ส่งกลับมาให้คืนนะครับนี่ ถ้าเกิดเรารับปุ๊บ จึงแล้วคราวนี้ผมจะลอง trade นะครับสอนการ trade นะครับเดี๋ยวผมจะส่งเพชรเม็ดเนี่ย ไปให้เพื่อนผมคืนนะครับ ก็กด escape นะครับแล้วก็เลือกที่ request trade นะครับ นี่นะครับเราก็มาหน้านี้นะครับแล้วเราก็คลิก ลากของนะครับแล้วเราก็กด confirm
对方确认
นะครับ
เพิ่มทั้งคู่
了交易内容。
แล้วเรา accept นะครับก็เหมือนกับ เกมทั่วไปนะครับที่มีการเทรดนะครับก็ง่ายๆนะฮะ เดี๋ยวเราไปต่อ quest กันเลยดีกว่าเนาะ เราก็เดินออกมาข้างนอกวัดนะครับเขาก็จะให้จัดการตัวนี้นะครับนี่ ตาม quest นะครับ จัดการเลย ตัวนี้เป็นตัว quest นะครับเหมือนกับว่าเป็นบอสเจ้าถิ่นให้เก็บของนะครับ เก็บของเสร็จแล้วรู้สึกว่าตัวนี้ ก็มาตีตัวที่ถือขวานนะครับที่เป็นตัวผู้หญิง นะฮะ แล้วก็ ตีไปนี่ตีให้ของ drop นะครับ ตีจนกว่ารู้สึกจะเป็นรูปภาพหรือยังไงเนี่ย สักอย่างหนึ่งนะครับหลังจากที่เราจัดการนะครับมันก็จะได้ของมานะฮะ
开始快捷拍卖。
แล้วก็
你成功
ได้แหวนมาด้วยนะครับ
所有竞拍已结束。
นี่เรา จะได้รูปภาพมานะครับ ก็เป็นอันจบ quest นะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเขาจะให้ตีตัวตั๊กแตนนะครับหาตั๊กแตนดิ นี่อยู่นี่นะครับตั๊กแตนอีก8ตัวนะครับ จัดการมัน ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เก็บของ นะครับ ต้องเก็บ8อันนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปส่ง quest กันตรงนู้นนะครับ หลังจากที่เรารับ quest มานะครับ ทั้งหมดจากวัดแล้วนะครับรอบที่2ก็ขอแวะลงดันข้างๆวัดก่อนนะครับ อันนี้ก็ผมก็เข้ามาในดันแล้วนะครับ ก็มาทำ quest ต่อกันเลยดีกว่าเราก็วิ่งมาคุยกับ NPC นะครับ รู้สึกว่าตอนนี้จะเป็น quest เกี่ยวกับ หัวใจนะครับ ก็ เขาจะให้เราคุยกับแท่นนะครับแท่นมังกรที่มีหัวใจอยู่เนี่ยครับหัวใจเด้งๆเนี่ยเป็นมังกร ขาวดำนะ ก็คืออันนี้มันจะเป็นคล้ายๆกับว่า เป็นชีวิตเพิ่มนะครับมีหัวใจเป็นคนหลายใจ <laughs>
เรื่องหัวใจ
ก็ เนี่ยครับถ้าเกิดเราตายไป หัวใจมันก็จะลดนะครับ ก็คล้ายๆกับว่าเรามีชีวิตเพิ่มอีกประมาณ เพิ่มอีก2ชีวิตนะครับจากมีชีวิตเดียวก็ทั้งหมดก็จะเป็น3ชีวิตนะครับสามารถ คล้ายๆกับ3หลอดอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ ทำให้เราลงดันได้อย่างปลอดภัยขึ้นจบ quest นะครับไปเดี๋ยวออกไปข้างนอกกัน จากที่เราออกมาจากดันนะครับผมก็ขออนุญาต ข้ามมาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับมารับ quest ก่อนนะฮะเดี๋ยวจัดการทีหลังนะนี่นะครับเราก็มา รับ quest ตรงนี้ก่อน แล้วผมอธิบายให้ฟังว่าเขาให้ทำอะไรมั่งนะครับก็รู้สึกว่าจะมี จัดการไอ้พวกหมาใส่ เครื่องปั้นดินเผาเนี่ย15ตัว นะฮะ เวลาเราฆ่ามันนะครับมันก็จะ ปล่อยระเบิดออกมานะครับแล้วมันก็จะวิ่งหนีนะฮะ ซึ่ง โดนทีก็จุกนะครับ 1,500 นะครับดอกละ 1,500 ประมาณนั้นนะครับ ซึ่ง ล่วงได้ <laughs> ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ทางที่ดีคือจัดการมันก่อนนะครับรีบจัดการมันอย่าให้มันมีโอกาสได้ปล่อยระเบิดนะครับถึงจะปล่อยระเบิดได้เราก็สามารถเก็บแล้วเขวี้ยงมันได้นะครับมันก็คือดาบสองคมดีๆนี่เอง นะฮะสำหรับมันแต่สำหรับเรา ก็เจ็บนะครับถ้าโดนไปนี่ สลบได้นะครับ เนี่ยระเบิดเนี่ยเห็นไหม
น่าจะตายนะถ้าโดน
แล้วก็เก็บเห็ดนะครับเก็บเห็ด
มัน หมานี่ซ้อนสอง quest นะเป็น quest เหลืองด้วยแล้วก็เจดี้ด้วย
ใช่ นี่ไงระเบิดโผล่มาแล้ว จับเคลี้ยงนี่ เดี๋ยวผมจะลองจับเคลี้ยงให้ดูนะครับ
โอ้โหลดครึ่งหลอด
สามารถ จับระเบิดแล้วเคลี้ยงไปที่ไหนก็ได้นะครับออกไปก่อน ก็จบ quest นะครับเรียบร้อย แล้วก็เราก็มาทำ quest ยิบย่อยข้างในนี้นะฮะจัดการหมาเรียบร้อยนะครับเราก็ส่ง ไปส่งไห มาเราก็นำไหมาส่งที่ NPC
อ๋อไม่ได้ของให้ของมัน
อ๋อแสดงว่าไหเป็นของใครของมันนะครับ ก็ต้องมาส่งเองนะครับรับเองส่งเอง จัดการหมา
มันใช่หมาหรือเปล่าไม่รู้
น่าจะใช่นะ <laughs> เรียบร้อยครับเดลี่15ตัวกับ หมาตรงนี้แล้วก็ เรามาต่อ quest อีก quest หนึ่งนะครับ เป็น quest ก็เมื่อกี้เราลืมนะครับ นี่เราต้องมาเก็บหนังสือตรงศาลานี้ ตรงศาลาที่มันเป็นชามอยู่ข้างในเนี่ย นะครับ เก็บเรียบร้อย อันนี้ อีก quest หนึ่งนะครับนี่เห็นไหมมันจะเป็นคล้ายๆกับน้ำเต้าอันใหญ่ๆนะครับเป็น quest เก็บน้ำยางนะครับ ก็จะได้น้ำยาออกมา ระหว่างนี้เราก็จะเดินไปเรื่อยๆนะครับนี่มีเห็ดด้วย เห็ดนี่ก็อีก5ตัวนะครับ มีเห็ดที่เป็นหัวแดงๆนะครับเดินได้แล้วก็มันจะมีเห็ดที่เดินไม่ได้ครับที่เป็นต้นๆอย่างนี้นะครับ มันจะให้เก็บของนะครับทั้งคู่เลยเราก็เก็บของนะครับอย่างละ5อัน นะฮะ เราก็มา ฟัดกับบอสแล้วนะครับตอนนี้ ทริคของบอสตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับจัดการลูกน้องให้ได้ก่อนนะครับลูกน้องมันจะปล่อยระเบิดมากวนเรานะครับแล้วก็เวลาวง มีวงสีแดงเกิดขึ้นนะครับ ก็ให้หลบมานะครับ หลายๆคนอาจจะใช้การ CC นะครับที่รู้จักกันก็คือการขัดบอสนะครับไปเรื่อยๆได้เหมือนกันนะครับ เนี่ยเห็นไหมวงแดงๆโผล่มานะครับให้ออกมาข้างนอกนะครับ เพราะว่าโดนไปก็ สาหัสเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับจัดการ บอสเรียบร้อยแล้ว ของที่ได้นะครับ คุ้มค่าครับเพราะว่ามันเป็น สร้อยนะครับ สร้อยนี้สำคัญชะไหน ทำไมเราถึงต้องเก็บนะครับเดี๋ยวผมจะ มา พอเราได้สร้อยมานะครับเราก็จะ มาลองฟีดดูนะครับนี่ นะครับเราจะไม่มีหน้าฟีดเพราะว่าแพทใหม่นะครับเราก็มาที่ Evolution นะฮะ แล้วเราก็ใส่ เครื่องประดับนะครับ ลงไป ก็เดี๋ยวอันนี้นะครับ มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม มันก็จะขึ้นมาหน่อยนึงนะครับมีอยู่5หลอดนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็มี ของบวกดีๆนะครับ นี่ นะครับ แล้วก็มี จิวเวลรี่นะครับ ที่เป็นเม็ดวงรีเนี่ยเอาไว้สำหรับบวก เครื่องประดับนะครับส่วน จิวเวลรี่สี่เหลี่ยมนี้ก็ เอาไปใช้กับอาวุธนะฮะ แล้วเราก็มีตัว increase EXP นะครับที่เป็นยันนะครับใส่ไปด้วย นะฮะ ใส่ไปโป๊ะ เห็นไหมเต็มเลยนะครับขั้น5ต่อมานะครับก็จะเป็นแหวนนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแหวนนะฮะ โบ๊ะอันนี้เข้าไป เห็นไหม ก็จะได้แหวนมานะครับ ที่เลเวล อันนี้รู้สึกว่าเขาจะให้ต่อเลเวลนะครับแล้วผมก็จะมา หาวิธีการจุติของเครื่องประดับนะครับคราวนี้ผมมีแหวน2วงนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูปึ๊บนี่ evolution ปึ๊บคราวนี้ มันคือการทำให้แหวนเลเวล5นะครับไม่ใช่จุติสิเรียกว่าเพิ่ม cap ของแหวนนะครับเลเวลแหวนก็ ผมมี ของที่เขาต้องการนะครับพอดี นะฮะดูจากไหน นะครับดูจากนี่มันจะบอกว่า sacrifice เนี่ยครับ ดู detail นะครับนี่เห็นไหมคุณต้องการ แหวนอันนี้นะครับเลเวล5เพื่อจะมา ทำอันนี้นะครับ แล้วก็พอดีก็มีอีกอันนึงนะครับซึ่งเขาเขียนว่า use for sacrifice ตัวนี้นะครับมันจะตรงกันพอดี เราก็กด evolution ไปปุ๊บ นะฮะ ก็จะได้แหวนเวล6มานะครับ สามารถเพิ่มได้ถึงเลเวล10นะครับแล้ว คราวเนี้ย ถ้าท่านผู้ชมนะครับอยาก จะเพิ่ม ยังไงดีเรียกว่าอยากจะฟาร์มประดับนะครับก็ตอนแรกๆก็มาฟาร์มเนี่ยครับบอสหมาก่อนก็ได้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หลายๆคนมีปัญหานะครับเรื่องสร้อยนะครับเพราะว่าสร้อยมันต้องการ รู้สึกจะเป็นสร้อยเลเวล8นะครับซึ่งสร้อยเลเวล8หาได้จากไหน หาได้จากการ drop จากมอนนะครับ จาก Black Forest ล้วนๆเลยนะครับตั้งแต่ เนี่ยนะครับโซน นี้ โซน map แรกๆนะครับ จะอยู่เกือบทุกตัวนะครับมีโอกาส drop หมดนะครับหรือท่านจะไปซื้อที่ Auction นะครับกด F5 ไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Necklace นะครับแล้วก็ลูดลงมาสุดนะครับก็จะมีเหมือนกันนะครับ สามารถเอามาเพิ่ม cap ของสร้อยบอสหมาได้นะครับอันนี้เป็น trick คร่าวๆนะครับ หลังจากที่ผมหมดธุระกับโซนนี้นะครับผมก็จะ warp ไปส่ง quest กันนะครับที่วัดนะครับ หลังจากที่ฟาร์มกันเรียบร้อยนะครับฟาร์มเครื่องประดับไปส่ง quest มา ถึงเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ ส่ง quest เดี๋ยวเดิน quest ไล่ก่อนนะครับแล้วก็มาดูกันว่าเดี๋ยวเขาจะให้ทำอะไรนะครับ
อืม
โอเคหลังจากที่เรารับ quest มานะครับเขาก็จะ ส่งเราไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะวิ่งไปครับเดี๋ยวผมขอ skip เลยนะครับไปถึงตรงนี้นะฮะโอเคไปเลย แล้วก็มาถึง ตรงจุดรับ quest นะครับผมก็รับ quest ไปเรียบร้อยแล้วเขาก็จะให้จัดการนะครับ ปู5ตัว ให้เก็บของนะครับ
โอ้ไม่ตก
ให้เก็บของจากปู5ตัว นี่ตกแล้ว นี่อันสุดท้ายแล้วไปไหนต่อลงดันนะครับ เขาจะให้ส่งเราไปลงดันแล้ว เราก็จะไปเจออะไรในนั้นไปดูเลย และตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาอยู่ข้างในดันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไม่เจอกันนะครับดันนี้เราไม่เจอกับเพื่อนในตี้แน่ๆฮะ มารับ quest เหลืองก่อนเลย ก็พยายามหลบหลีกหนีมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จัดการทีเดียวนะครับ เราก็ต้องมาจัดการนี่นะครับ ตัวนี้ ซึ่งเป็น quest เหลืองนะครับ พอจัดการเรียบร้อยครับ เราก็มาคุยกับเขานะครับ ว่าเขาต้องการอะไรนะฮะ มาตีกันเฉยๆครับ เล่นละคร <laughs> ไป คราวนี้ก็วิ่งไปตรงนู้น ไป จัดการกับ เดลี่ของเรานะครับ ในระหว่างทางนะครับ ก็เราก็จะเจอกับนี่นะครับ หัวใจเราก็จะกลายเป็นคนหลายใจเลย มุกแป๊กว่ะ <laughs> เราก็มาเจอกับกระเบนนะครับ ซึ่งเป็นบอสที่คล้ายๆกับว่า จุดประสงค์จริงๆ คือเขาจะให้เราทดสอบว่าการใช้หัวใจในดันเนี่ยเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปล่อยให้มันตีดูนะครับ หลังจากที่รอมาสักพักนะครับ ให้มันตีเราตายดูนะ เห็นไหมปึ๊ก เราก็จะเลือดเต็มนะครับ เสียไปชีวิตหนึ่งนะครับ ก็นี่แหละครับ จุดประสงค์ที่เขาให้เรา เอาหัวใจมาด้วยนะครับ หัวใจนี่ตอนแรกๆก็ จะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ เอามาใช้ได้ฟรีนะครับ เพราะฉะนั้น กรุณาใช้สิทธิ์ของท่านด้วยนะครับ เรียบร้อยนะฮะ หลังจากที่เราหมดธุระกับ ปลากระเบนนี่แล้วนะครับ เราก็จะ วาร์ปกลับไปส่ง quest นะครับ ซึ่งเพื่อนผมนำหน้าไปแล้วนะฮะ ก็ไปส่ง quest นะฮะ หลังจากที่ผมก็ส่ง quest ไปเกือบหมดแล้วนะครับ ผมก็มาที่พ่อเฒ่าคนนี้นะครับ แล้วพ่อเฒ่าคนนี้ก็จะให้ เปิดหม้อนะครับ เห็นไหมน้ำเดือด เสร็จแล้วทำไง เรียบร้อย นะครับ
ฝามันร้อนมันเปิดเองไม่ได้
ฝามันร้อน พ่อเฒ่าอาจจะไม่มีแรงยกฝานะ เดี๋ยวหลังหัก <laughs> โอเค quest ทั้งหมดก็จบลงเท่านี้นะครับ สำหรับวัดนี้นะครับ แล้วก็เขา ให้เรามาที่โซนนี้นะครับ อีกโซนหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ต้องเดินไปนะครับ ไป เราก็จะเดินทางไปนู้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการพระกระโดดกำแพงนะครับ แพนด้ากระโดดกำแพง <laughs> เห็นไหม กระโดดข้ามกำแพงมาได้นะครับ ไม่ต้องเสียเวลาลงไปข้างล่างนะครับ เพื่อนผมโดดไปแล้วนะครับ คนแรก
ล็อกไปแล้ว
โอเคนะครับ เราก็ได้มาถึงที่หมายกันเรียบร้อยแล้วนะครับ จุดนี้ สำหรับ part หน้านะครับ เราก็จะมา ต่อ quest กันที่นี่นะครับ สำหรับ part นี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สวัสดีครับ
ครับ